สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็ มาดู Facebook ให้หน่อยนะครับ ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ เข้ามามันขึ้นเป็นแบบนี้เลย มันบอกว่า Facebook คุณอนุมัติโหลดอะไรเอาชื่อให้เรากดดำเนินการเข้าไปนะ แล้วคราวนี้เราพิมพ์ตามมันบอกนะ นะครับ กดเข้าไปแล้วอ่ะ มันขึ้นบอกว่าให้เปิดตรวจสอบ ความปลอดภัยให้เสร็จสมบูรณ์ โปรดเลือกอันเนี้ยเรากดเลือกไม่ได้เลยอ่ะ เราส่งกดส่งส่งส่งไปก็ส่งไม่ได้อย่างเนี้ย เนี่ยต้องการจะอะไร ฉันต้องการความช่วยเหลือทำยังไงต่อก็ไม่รู้นะ ความปลอดภัย คีย์ที่ถูก มันโดนแฮ็กนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เนี่ย ช่วยกรุณาบอกผมด้วยนะครับ ถ้าผมทำยังไงนะทำมาอย่างเนี้ย แล้วผมเข้าก็ไม่ได้เนี่ย เนี่ยก็ไม่มีอะไรจะมาก ก็แค่อยากจะขอความช่วยเหลือเฉยๆนะครับ ขอบคุณครับ